อ้ายครับพี่น้อง ผู้ใดเลี้ยงงัวว่าลำบาก ผมนี่ จะแม่น บ่เชื่อ โอ้ยครับผมพี่น้อง สวัสดีกันยามแลงเนาะครับพี่น้องเนาะ อยู่ บอกเลยครับผม เลี้ยงงัวนี่ การเฮ็ดให้ยากมันก็ยากนะครับเนาะ แต่ว่าอันดับแรกเลย การเฮายังบ่พร้อม มันสิลำบากครับผมคือบ่าวน้องครับผม ครับเนาะ บ่าวน้องได้เก็บภาพเก็บอิหยังไว้เรียบร้อยหมดแล้วผมคันเฮาบ่มีเฟืองบ่มีแบบโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างครับผม บ่มีเฟืองหญ้าบ่ได้ปลูกคอกหรือว่าการล้อมบ่สมบูรณ์แบบนี่โอ้เมื่อยแฮงนะพี่น้องนะครับผม เบิ่งนะครับผม ก็ต้องเข้ามาผูกข้างนอกพอได้กินหญ้านะครับเนาะ บัดนี้ยุงก็หลายครับผมแต่ว่าวิธีการ กำจัดยุงแบบธรรมชาติก็บ่ยากเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม ก็ตะไคร้นี่บ่าวน้องเอาตะไคร้ไปได้ก็ได้ครับผมตะไคร้ต้มไก่เฮานี่แหละครับผม ที่ไปได้สูตรมา แต่ว่าเฮาต้องตากแดดไว้ให้มันแห้งนะครับผมจักมื้อหนึ่ง ปุ๋ยขี้งัวก็ ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายก็ได้ครับผมให้มันแห้ง ฟางก็ฟางแห้งครับผมอัดลงไปที่บ่าวน้องเคยได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้งัวเขาก็มักแบบ หม่องใดมีไฟอะครับผม เนาะ บัดนี้เฮาพอเฮารู้ระบบมันก็ บ่ยากเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอีหยังนี่ คือมีเลือด ฮะ ถืออีหยัง อุ้ย ถือฟันบ่ ฮะ นอนม่วนเลย <coughs> เลี้ยงงัวลุยทุ่งแต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งครับพี่น้อง ดีอย่างหนึ่งคือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คือมันก็มีเฮามันก็มีหญ้าแบบธรรมชาติก็กินได้หมดปีอยู่ ช่วงนี้ก็ปล่อยให้กินข้าวได้ งัวมันดีคือ บ่าวน้องว่ามันบ่นอนบวกเนาะครับเนาะ เอาเป็นจั่งใด เขาไปหาดุดกินมันถึงงูร้อยร้อยเอาในละวะ66นี่ จูดให้ ดุดดีครับงัวแม่นี่ บ่าวน้องว่าเดี๋ยวจะตัดให้จูดครับผม คอก ครับผม นะครับเนาะ มื้อใดที่เฮาแบบเตรียมบังกะโลงัว โอ้ย บ่แม่น ที่อยู่งัว ที่อยู่วัว บริเวณพื้นที่ปลูกหญ้านะครับเนาะ อาหาร อาณาเขตล้อมดีๆ มีลวดแฮงดีเลยครับผม มันกะสิสบายเฮาครับ ระบบน้ำครับผม อาหารครับผม สามอย่างปัจจัยที่แบบเฮาต้องเฮ็ดไว้ครับผม เดี๋ยวบ่าวน้องสิเฮ็ดเป็นระบบเป็นอิหยังแบบ เพราะว่าบ่าวน้องก็ถ่ายไว้ตั้งแต่ต้นๆ แล้วครับผม ในการเลี้ยงงัวนะครับเนาะ คันบ่พร้อมอีหลีก็อย่าครับผม มันสิเมื่อย คักกว่าเบิ่งลูกเบิ่งเต้าครับผม เมื่อยแฮงเลยพี่น้อง ยามมันสิกินหญ้า บ่มีอาหารนี่ โอ้ ต้องใส่ปริมาณหลายแฮงครับผม คันมีครบทุกสิ่งทุกอย่าง บริเวณพื้นที่การจัดการ บ่ให้งัวออกไปกินของเขานะครับผม โอ้ บ่าวน้องมีคลิปตั้งแต่งัวไปกินของเขาครับผม หลายอย่างครับ แต่ว่าไปกินของเขาแล้วก็แล่นเกี่ยวยงเกี่ยวหญ้า มันลำบากเจ้าของติล่ะครับพี่น้อง มันสิตาย โอ้ย เจ้าของก็เมื่อย ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ได้กิน กินบ่เป็นเวลาก็เป็นเบาหวานหมดจ่อยแล้วครับผม ขึ้นมาก็หน้ามืด วิงเวียนศีรษะ โอ้ย คักแฮงพี่น้องผม เอาละครับผม จั่งใดก็รอติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อคลิปเป็นประโยชน์นะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวน้องก็มันบ่ลองมันบ่ฮู้เนาะครับเนาะ เอาแบบนี้เลยแหละครับผม มันจั่งสิได้ฮู้ครับพี่น้อง ต้องลองแบบนี้แหละครับ แบบบ่าวน้องครับ ลุยเลย ไม่ลองไม่รู้ เอาเนาะ เอาครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับผม มาตรฐานคือเก่าครับผม เดี๋ยวมื้อแลงนี่สินอนเป็นหมู่งัวบ่ ต่อแขนต่อขา งัวกำลังท้องนะครับเนาะ เอาครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับผม ฝากเป็นแรงกำลังใจครับผม ในการเฮ็ดคลิปครับผม เฮ็ดเป็นระบบดีๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม